สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวคิดนะครับ มาฟังแนวคิดของของแม่นะครับ ว่าแม่นะครับมีการเลี้ยงงัวจังไดนะครับ ว่าให้ผลผลิตงัวนะครับ มีผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็ส่งลูกที่ดีนะครับ ผมจะให้พี่น้องนะครับ ได้ฟังจากเกษตรกรนะครับ ที่เลี้ยงงัวโดยตรงเลยนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดนะครับให้งัวนะครับ ให้ผลผลิตที่ดีแบบนี้นะครับ ผม อ่าแม่ครับแม่งัวเลี้ยงได้จักปีแล้วนี่ครับ
แม่เลี้ยงวัวได้สี่ปีเลยจ้า
อ่า แม่บอกว่าเลี้ยงงัวได้สี่ปีนะครับ ผม อันนี้คือเป็นผลผลิตที่เขาอ่าใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือว่าใส่ใส่หลอดในการผสมนี่แม่
อ๋อใส่พ่อพันธุ์คุบฝูงจ้า
อ่า แม่บอกว่านะครับ ผมผลผลิตที่ได้ในคอกของเฮานะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง แล้วพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของเฮานะครับ เป็นงัวอันไหนครับ เป็นงัวไทยใหญ่หรือว่างัวบราห์มันหรืองัวหยังครับ
งัวบามันจ้าบามันเลือดร้อยจ้ะ
อ่า แม่บอกว่านะครับ ผมเอ่องัวที่ใส่เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวสิให้แม่มาเบิ่งนะครับ ว่าเลี้ยงงัวจังใดนะครับ ให้แม่อธิบายให้ฟัง แม่เลี้ยงงัวจังใดงัวคืออ่าอ้วนคือพี่ดีแท้
อ๋อแม่ก็ปลูกหญ้าล่ะค่ะเลี้ยงแล้วก็อ่าบางมื้อก็อันไปหาเกี่ยวตามธรรมชาติก็มีอยู่นิดหน่อยจ้ะ
อ่า แม่บอกว่านะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแล้วหญ้าที่เราปลูกให้งัวกินนะครับ แม่ปลูกจากชนิดจากสายพันธุ์นี่ครับ
อ๋อแม่ปลูกหญ้าอันที่แรกก็ปลูกอันเนเปียจ้ะแต่เนเปียอันปากช่องหนึ่งแล้วก็มามาทดสอบเนเปียไทยเขื่อนเออก็ดีขึ้นแล้วแน่แล้วก็หญ้าหวานแม่ก็ปลูกหญ้าเอออันพวกน้ำน้ำนะหญ้าในก็ปลูกจ้าหญ้าแพงโกลาก็ปลูกค่ะ
อ่า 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 แม่บอกว่าปลูกหลายๆชนิดนะครับ ปลูกหญ้าเนเปียไทยเขื่อนซูเปอร์ลิฟนะครับเนเปียปากช่องหนึ่งหญ้าในแพงโกล่านะครับหญ้าหวานแม่ปลูกมาหลากหลายชนิดนะครับ
เออหญ้าหวานก็ปลูกหญ้าอันลูซี่ก็ปลูกค่ะ
อ่าลูซี่ก็ปลูก แล้วบัดทีนี้งัวที่อยู่ในคอกในฟาร์มเฮาน่ะ แม่ให้หัวอาหารบ่เนี่ย
อ๋อแม่บ่ได้ให้จ้ะให้แต่หญ้าเป็นหลัก
อ่า แม่นะครับ บอกว่าแม่บ่ได้ให้ให้ให้หัวอาหารนะครับ ให้หญ้าเป็นหลัก ให้หญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผม แล้วเวลาที่เอาหญ้าให้งัวกินจักเวลานี่ครับต่อมื้อหนึ่ง
กินอันสองเวลาจ้า
อ่า เวลาตอนใดแน่แม่
เอออันสี่โมงเช้าก็บางเที่ยก็สี่โมงแลงหรือบางเที่ยก็ไกลสี่โมงกว่าไปก็ก็มีค่ะสี่โมงห้าโมงนี่แหละค่ะ
อ่า แม่ก็บอกว่าให้กินมื้อละสองเทื่อนะครับ
เพื่อ
สี่โมงเช้ากับสี่โมงแลง อันนี้คือประมาณนะครับมันก็สิมีระยะเวลาที่บ่บ่เท่ากัน
ประมาณ
มันก็แล้วแต่เราได้หญ้ามาตอนใดแล้วก็บวกกับอ่าช่วงฤดูฝนบางเทื่อเอาหญ้าบ่ได้ มันก็มีหลายปัจจัยนะครับ นอกจากหญ้าแล้วแม่ได้ให้เฟียงให้ฟางเสริมมันบ่
ให้อยู่จ้าฟางก็ให้
อ่า แม่บอกว่าแม่ให้เฟียงให้ฟางนำนะครับ ผม อ่านอกจากอันนี้คือเป็นผลผลิตที่เพิ่งเกิดมาได้จักเดือนแล้วนี่ครับ
อันนี้ได้เดือนกว่าจ้า
อ่าได้เดือนกว่านะครับผม
งัวก็มีแต่ตัวเชื่องเชื่องนี่ค่ะ
อ่าเบิ้งครับพี่น้องครับงัวของเฮานะครับ จับได้บายได้ทุกโตนะครับ ผมเลี้ยงเชื่องเชื่องนะครับ ผมอ่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นี่ครับแม่
ตัวผู้ค่ะ
อ่าได้ตัวผู้ตัวผู้จักโตนี่สองตัวบ่แม่
อ่าสองตัวกับอันนี้ถุงเงินอันนี้ถุงทอง
อ่าถุงเงินถุงทองนะครับหน้าคล้ายๆกันพี่น้องครับ
ออกไล่กันพอ พอเดียวกัน
นะพ่อเดียวกันนะครับ ผมอ่านี้ครับเป็น ลูกของงัวพ่อพันธุ์ที่เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ
มันเรียบร้อย
ก็มีค่อนข้าง ลักษณะเชื่องเชื่องนะครับพี่น้องครับเบิ้งครับจับได้บายได้บ่แค่บ่แกนนะครับ ผม นี่ครับมีตัวนะฮักนะครับ ผม อ่า
นะฮักนะฮักนะฮักอ้าวเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องอ่าเบิ่งกล้องเฮ้ยเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ้งครับการเลี้ยงงัวนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวโดยธรรมชาตินะครับ ที่เขาใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ที่เป็นแบบว่าเดือนร้อยนะครับ แล้วก็เลี้ยงงัวโดยใส่หญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมหญ้าก็สิมีหลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับว่าจะเป็นเนเปียไทเคิลซูเปอร์ลิฟนะครับ ผมหญ้าไหนหญ้าหวานหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลิปนี้กันนะครับพี่น้องถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ